ตอนที่ YouTube เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยมีโอกาสได้ดูยูทูบเบอร์จากต่างประเทศเยอะครับ และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก PewDiePie ตำนานของวงการ ซึ่งเกมที่เขาเล่นในช่วงแรกเนี่ยมันก็มักจะเป็นเกม Indie Horror ซะส่วนใหญ่ เป็นเกมจำพวกที่แว็บแรก มันดูเหมือนไม่มีเนื้อเรื่องอะไรด้วยซ้ำ เห็นแค่ผี monster โผล่มาวิ่งไล่ทำให้ตกใจเล่นๆ ซึ่งมันก็มีอยู่หลายเกมเหมือนกันครับที่เข้าข่ายนี้ แต่หนึ่งในเกมที่ผมคิดว่ามัน iconic ที่สุด เป็นเกมที่มาของไอ้ผีร้ายตัวนี้ มันคือ Amnesia ครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องราวของมันกัน Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เราดูมา สอง ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว Hover สองจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ Amnesia เป็นหนึ่งในเกมที่ผมเห็นผ่านตามาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ มันเป็นเกม Indie Horror แรกๆที่ผมดูผ่าน YouTube เลย หลักๆก็อย่างที่บอกครับช่วงต้นมันเป็นเกมที่ PewDiePie เล่น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ยังเด็กนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไร รู้แค่ว่าเราต้องเดินทางไปในห้องมืดๆ ถือตะเกียง แล้วก็อยู่ๆมันก็จะมีผีโผล่มาไล่เรา จนตอนนี้ครับพอได้ลองไปหาข้อมูลดู ผมก็พบว่า Amnesia เนี่ยแม่งมีเป็นจักรวาลเลย โลกที่ใหญ่มากและล้ำลึกมาก อาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำในบางมุมมอง ไม่ทราบว่ามันเป็นความพยายามที่ทาง dev เนี่ยสรรหา พยายามสร้างมาเพื่ออธิบายที่มาที่ไปของไอ้พวกผีร้ายพวกนี้หรือเปล่า เอาง่ายๆนะครับในเรื่องเกมนี้ มันมีความเกี่ยวข้องกับทั้งโลกต่างมิติ แล้วก็อารยธรรมโบราณที่มันถูกทำลายไปแล้ว Amnesia มันเป็นผลงานของ Frictional Game นะครับ Friction ที่หมายถึงการเสียดทาน ไม่ใช่เรื่องแต่ง เป็นสตูดิโอที่ base อยู่ในสวีเดน เริ่มกันมาจากการทำเกมเป็นแค่ hobby ครับ งานอดิเรก ก่อนจะเริ่มพัฒนามาจนก่อตั้งเป็นบริษัท เกมแรกของพวกเขาเนี่ยมันคือ Penumbra Overture นะครับ เกี่ยวกับนักฟิสิกส์คนหนึ่งที่ได้จดหมายจากพ่อที่ควรจะตายไปแล้ว เขาเลยไปตามจดหมายนั้นแล้วก็พบนู่นนี่นั่น มีเป็นไตรภาคเลย จะจำหน่ายโดย Paradox Interactive จน สาม ปีต่อมานะครับ หลัง Penumbra ภาคสุดท้าย มันก็เป็นตอนที่พวกเขาได้เริ่มทำ Amnesia ภาคแรกครับ The Dark Descent และเลือกที่จะจัดจำหน่ายเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ที่มันได้ทำให้ตัวเกมไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร ในช่วงเดือนแรกขายได้ไปแค่ สามหมื่นหกพัน ชุด ก่อนจะสะสมมาเรื่อยๆครับจนเกือบ หนึ่งจุดห้า ล้านชุดในอีก สอง ปีต่อมา ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับ จากที่ตัวเกมเนี่ยมันมีงบแค่ สามแสนหกหมื่น ดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งไอเดียการสร้างภาค สอง มันก็มีอยู่นะครับ หลังจากภาคแรกค่อนข้างขายได้ แต่พวกเขาก็กังวลไม่รู้ว่าควรจะทำมันยังไงดี Frictional เลยทำการส่งภาค สอง ไปให้สตูดิโออื่นทำ ส่วนพวกเขาทำแค่ให้คำแนะนำพวกเรื่ององค์ประกอบความเป็น horror ตามสไตล์ของพวกเขา แล้วก็เป็นผู้จัดจำหน่ายด้วย ขณะที่ทางนั้นจะทำการพัฒนาเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay เกิดเป็น Amnesia A Machine for Pigs พัฒนาโดย The Chinese Room ครับ ทีมเดียวกับที่ทำ Still Wake the Deep แล้วก็ Vampire the Masquerade Bloodlines สอง อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าทาง Frictional จะไม่ได้ทำอะไรเลยระหว่างนี้ กลับกัน ทางฝั่งเขาเนี่ยก็ทำโปรเจกต์ใหม่เหมือนกัน เป็นเกม title ใหม่ครับ ถ้าใครจำได้ในตอนที่ตัวเกมนี้ออกมาเนี่ย มันได้รับเสียงล่ำลือกันหนาหูเลยว่ามันเป็นเกมที่น่ากลัวมากๆ เกมเกมนั้นมันคือ Soma แล้วก็เป็นเกมที่ผลตอบรับ น่าจะดีที่สุดของทาง Frictional เลยครับ แค่วันเดียวก็ยอดมากกว่า Amnesia ภาคแรกทางอาทิตย์แล้ว และจากความสำเร็จนี้นะครับ มันก็เปิดโอกาสให้ทาง Frictional เนี่ยได้สร้างหลายโปรเจกต์ขึ้นมาพร้อมกัน เกิดเป็นภาคต่อของซีรีส์ Amnesia ปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ ภาคนะครับ The Dark Descent A Machine for Pigs Rebirth แล้วก็ The Bunker ในส่วนของเนื้อเรื่อง Amnesia มันค่อนข้าง convolute อยู่หน่อยๆเหมือนกันครับ อันนี้ไม่ต้องบอกก็น่าจะพอทราบกันอยู่ กลิ่นอายและบรรยากาศของเกมเกมนี้มันค่อนข้างคล้ายกับงานเขียนของ เอช พี Lovecraft ยิ่งหลังๆเนี่ยมันก็เหมือนกับผุดออกมาจากพวก Nameless City เลยสำหรับใครที่หลงเข้ามาและไม่รู้จักนะครับว่างาน Lovecraft มันเป็นยังไง คืองานพี่แกเนี่ยมันค่อนข้างอ่านยากซับซ้อนพรรณนาเยอะ ภาพวิวทิวทัศน์ที่เห็นมันเหมือนสิ่งนู้นสิ่งนี้ทำให้นึกถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันเลยทำให้เวลาเราอ่านเนี่ยหรือผมอ่าน <laughs> มันมักจะมีปัญหาว่าผมอ่านมาถึงตรงนี้ได้ยังไง เพราะงั้นครับผมว่ามันน่าจะง่ายกว่า ถ้าเราเรียงเนื้อเรื่องไปตามแต่ละภาคไปเลย เริ่มกันที่ The Dark Descent ตัวเกมภาคแรกมันมี setting อยู่ในช่วงปี หนึ่งแปดสามเก้า ครับ ผู้เล่นจะรับบทเป็นชายคนหนึ่งชื่อเดเนียล เป็นไอ้หนุ่มอังกฤษจากลอนดอน ที่พอลืมตาตื่นขึ้นมาเขาพบว่าตัวเองดันมาอยู่ในหมู่บ้านใกล้ปราสาทเบรนเดนเบิร์กที่ปรัสเซีย แถบเยอรมันโปแลนด์ และตามชื่อครับ Amnesia การสูญเสียความทรงจำชั่วคราว ตัวเขาพบว่าความทรงจำส่วนใหญ่ของตัวเองมันหายไป สิ่งที่เขาจำได้มันมีแค่สามอย่างเท่านั้น คือชื่อเขา เขาอาศัยอยู่ที่ไหน และมันมีอะไรสักอย่างกำลังไล่ล่าเขาอยู่ ทันทีทันใดเมื่อตื่นขึ้นมา เราก็ค่อนข้างได้คำตอบของสิ่งที่เราสงสัยอยู่เลยนะครับ แดเนียลเขาพบข้อความอยู่ข้างๆ ที่มันได้เขียนอธิบายถึงสาเหตุและบอกถึงเป้าหมายที่เขาควรจะทำ ในโน้ตนั้นมันบอกไว้ว่า สาเหตุที่ตัวแดเนียลสูญเสียความทรงจำ มันก็มาจากที่ตัวเขาไม่อยากสูญเสียความเป็นตัวเองไป และภายในโน้ตนั้นมันยังบอกเป้าหมายที่แดเนียลควรจะทำไว้ด้วย ตัวเขาบอกกับตัวเองว่า แดเนียลต้องเดินทางเข้าไปในส่วนลึกของปราสาทเบรนเดนเบิร์ก และสังหารชายที่ชื่ออเล็กซานเดอร์เจ้าของปราสาทที่อยู่ที่นั่นซะ โดยข้อความสุดท้ายภายในกระดาษดังกล่าว มันคือคำเตือนครับที่บอกไว้ว่า มันมีสัตว์ประหลาดบางอย่างกำลังไล่ล่าเขาอยู่ ในโน้ตใช้คำว่า living nightmare เป็นฝันร้ายที่มีชีวิต และตัวเขาไม่สามารถทำอะไรมันได้ นอกจากต้องหนีเท่านั้น ตัวแดเนียลเขาเลือกที่จะทำตามโน้ตนั้นครับ ออกสำรวจปราสาทและพบสิ่งแปลกมากมาย โดยเฉพาะเรื่องที่มันมีพวกเนื้อหนังเกาะอยู่ตามพื้นและเพดาน ซึ่งที่มันแปลกคือ ระหว่างการสำรวจปราสาทนี้เดเนียลเขามีโอกาสพบกับเศษกระดาษที่มันถูกฉีกออกมาจากบันทึกของตัวเองครับ และภายในนั้นมันก็เขียนเรื่องราวก่อนที่ตัวแดเนียลจะมาลงเอยอยู่ที่นี่ ภายในบันทึกนั้นมันบอกไว้ว่า ก่อนที่แดเนียลเขาจะมาลงเอยอยู่ในปราสาทสยองขวัญนี้ ตัวเขาน่าจะเคยเป็นนักโบราณคดีมาก่อนครับ ไม่ก็มีความเกี่ยวข้องกับสาขานี้ จากที่บอกไว้ว่าแดเนียลได้เดินทางไปสำรวจทางโบราณคดี ที่ทวีปแอฟริกาพร้อมกับเพื่อนคนหนึ่ง ศาสตราจารย์เฮอร์เบิร์ต หวังขุดสำรวจหลุมศพธรรมดา ทว่าระหว่างการขุดเจาะ พวกแดเนียลก็ได้พบว่ามันมีห้องห้องหนึ่งที่โบราณเก่าแก่กว่าสิ่งที่เขาสันนิษฐานไว้มากอยู่ ทันทีที่ตัวแดเนียลเข้าไปที่ห้องนั้น มันก็เกิดการถล่มขึ้นมาครับทำให้แดเนียลขาดอากาศหายใจ ในตอนที่แดเนียลเกือบจะหมดสติไปแล้ว เขาได้เห็นภาพนิมิตบางอย่างครับ เป็นภาพของดวงไฟสีฟ้าอยู่ตรงหน้าเขา ในนิมิตนั้น แดเนียลพยายามยื่นมือออกไปครับ คว้ามันเอาไว้ก่อนจะหมดสติไป โดยทันทีที่เขารู้ตัว แดเนียลก็พบว่าในมือของเขามันมีลูกแก้วอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งจากเหตุการณ์ประหลาดนี้เฮอร์เบิร์ตเขาได้ขอให้แดเนียลกลับไปยังอังกฤษครับ เพื่อตรวจสอบงานของพวกเขาและพยายามหาคำตอบของสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ว่าแดเนียลจะพยายามมากแค่ไหนนะครับ เขาก็หาคำตอบไม่ได้ เท่านั้นยังไม่พอตัวลูกแก้วมันได้เปลี่ยนรูปร่างด้วย สิ่งเดียวที่เขาทราบจากการกลับมายังลอนดอน มันคือคำที่ว่า แก้ว มันเปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันแย่ยิ่งกว่าการมาแล้วไม่ได้อะไรกลับไป มันคือตัวแดเนียลเขาได้พบจดหมายครับที่บอกถึงสถานการณ์ของไซต์ขุดเจาะ บอกไว้ว่า จู่ๆผู้คนที่นั่นก็ได้หายตัวไป ซึ่งรวมถึงตัวเฮอร์เบิร์ตเพื่อนของเขาด้วย คนเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บสาหัสและเสียสติ พร่ำเพ้อพรรณนาบอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างไล่ล่าพวกเขาอยู่ และที่แปลกยิ่งกว่าคือตัวแดเนียล เขาได้รับบันทึกของเฮอร์เบิร์ตด้วยครับ ที่ภายในนั้นมันบอกว่าตัวเฮอร์เบิร์ตได้โดนขัง และเห็นนิมิตถึงลูกบอลแสงสีฟ้าพร้อมกับลูกแก้วที่อยู่ในมือ เป็นเหตุการณ์เหมือนที่แดเนียลเจอทุกประการ กลับมาที่ปัจจุบัน ยิ่งแดเนียลเขาสำรวจปราสาทไปเยอะมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งพบว่าที่นี่มันมีเรื่องแปลกเยอะมากขึ้นเท่านั้น เขาเริ่มถูกบางสิ่งบางอย่างไล่ตาม มันคือพวก Gatherer ครับ แล้วก็เงามืด Shadow Gatherer เนี่ย มันคือ monster ที่แดเนียลพบทั่วไปในปราสาท มีอยู่สองประเภท แบบแรกคือพวก Grunt เป็น Gatherer ที่พบเห็นได้ทั่วไป ตัวเล็กปากใหญ่ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือพวก Brute ตัวใหญ่กว่าโหดกว่า แต่เจอได้ยากกว่า โดย Gatherer พวกนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า พวกมันน่าจะเป็นวิญญาณของทหารที่ได้เสียชีวิตไปจากการต่อสู้ทว่าความจริงแล้ว Gatherer มันเป็นผลงานครับที่อเล็กซานเดอร์ใช้เวทมนต์ศาสตร์มืดสร้างมันขึ้นมา ส่วนสาเหตุที่เรียกกันว่า Gatherer นักเก็บเกี่ยว คนเก็บของป่า เวลาที่มีคนหายเข้าไปในป่า มันมาจากการถูกเจ้าพวกนี้พาตัวไปนั่นเอง ส่วนเงามืด Shadow พวกมันเป็นเหมือนกับพลังงาน หรือไม่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับครับที่เราไม่สามารถเห็นตัวมันได้ แต่เราจะรู้ว่ามันตามล่าเราอยู่ จากการโจมตีทางจิตใจ และมีพวกเนื้อหนังขึ้นตามผนัง เพดาน พื้น โดยเชื่อกันว่าเจ้าสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งที่คอยคุ้มกันเจ้าลูกแก้วนั้นครับ โดยนอกจากแดเนียลต้องเผชิญหน้ากับการตามล่าของสัตว์ประหลาดแล้ว ระหว่างที่ตัวเขาอยู่ในปราสาทแห่งนี้ แดเนียลยังต้องพบกับนิมิตจากอดีตด้วย เขาเห็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในปราสาทแห่งนี้ครับ พบว่าอเล็กซานเดอร์มันเป็นไอโรคจิต ชอบจับคนสัตว์มาทดลอง ที่ในภายหลังเราจะมาทราบว่าอเล็กซานเดอร์จับคนมาทรมานเพื่อสกัดสารที่เรียกว่าไวเท สารตัวนี้มันเป็นสารที่ออกแนวเป็นสสารลึกลับครับ เชื่อกันว่ามันเป็นสิ่งที่สมองปล่อยออกมา เมื่อร่างกายเจ็บปวดมากพอ อเล็กซานเดอร์ต้องการมันหวังใช้เพื่อเป้าหมายต่างๆ หลักๆคือภายในพิธีกรรมและการยืดอายุไข และที่แปลกคือ หนึ่งในนิมิตที่เขาเห็น มันดันเป็นเหมือนกับภาพความทรงจำครับ ที่ตัวเขาแดเนียลกำลังคุยกับอเล็กซานเดอร์อยู่ บันทึกในส่วนต่อมาของตัวแดเนียล ตัวเขาพบมันอยู่ภายใต้ปราสาทแห่งนี้ครับ ในส่วนที่มันเป็นคุก ภายในบันทึกนั้นมันบอกไว้ว่า หลังจากที่ตัวแดเนียลได้พบกับลูกแก้ว เขาก็เริ่มฝันร้าย แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็สามารถไขปริศนาของตัวลูกแก้วได้ แดเนียลเลยพยายามหาคำตอบครับ เขาไปมหาวิทยาลัยที่เพื่อนของเขาทำงานอยู่ และพบว่าเจ้าลูกแก้วนี้เนี่ย มันได้ทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของอังกฤษ บางเชื่อว่ามันอาจจะเป็นต้นแบบของสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์ และเดิมทีเจ้าลูกแก้วนี้ มันก็ยังเป็นสิ่งที่นักบวชเนี่ยครอบครองกัน ในตอนที่แดเนียลออกมาจากวิทยาลัย เขาเผลอไปได้ยินการสนทนาครับ บอกว่าคนที่แดเนียลเคยไปคุยด้วย ได้เสียชีวิตไปแล้วในวันถัดมา เท่านั้นยังไม่พอ มันไม่ใช่ว่าคนที่จะตายจะเป็นคนที่แดเนียลได้ไปคุยเรื่องลูกแก้วเท่านั้น แต่มันยังรวมถึงหมอที่ตัวแดเนียลได้ไปปรึกษาเรื่องฝันร้ายด้วย ตัวแดเนียลก็เลยกลัวครับว่าตัวเองจะเป็นรายถัดไป เขาจึงเริ่มพยายามหาคนช่วยเหลือ โดยการโทรไปตามเบอร์ที่อยู่ในบันทึกของเฮอร์เบิร์ต และภายในเบอร์มากมายนี้ เขาก็ได้รับการตอบกลับจากชายคนหนึ่งภายในปรัสเซีย บอกว่าตัวเขาสามารถช่วยแดเนียลจากสิ่งอะไรก็ตามที่มันกำลังตามล่าแดเนียลได้ และเจ้าของเบอร์นั้นมันก็ไม่ใช่ใครอื่น อเล็กซานเดอร์นั่นเอง อเล็กซานเดอร์ได้บอกให้ตัวแดเนียลรีบมายังปราสาทของเขาครับที่ปรัสเซีย ซึ่งเมื่อไปถึงแดเนียลได้ช่วยเหลืออเล็กซานเดอร์ในหลายๆงานครับ เพื่อหาทางหนีจากสิ่งที่มันตามล่าเขา รู้กันในภายหลังว่ามันคือชาโด แดเนียลได้มอบลูกแก้วที่เขาเจอให้กับอเล็กซานเดอร์ไปสำหรับใช้ในการประกอบพิธีกรรมขับไล่ชาโด ซึ่งตอนที่เขาอยู่ที่ปราสาทนี้ ตัวแดเนียลก็ได้ทราบด้วยว่าปราสาทแห่งนี้มันทำหน้าที่เป็นคุก และนักโทษที่อยู่ที่นี่ ก็จะถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยสำหรับพิธีกรรมดังกล่าวด้วยทว่าพอมันมีการประกอบพิธีกรรมเกิดขึ้นจริงๆ มันดันล้มเหลวครับ แดเนียลในตอนนั้นเนี่ยใช้คำว่ากลัวหัวหดแล้ว ต้องการทำทุกอย่างให้ตัวเองรอด อเล็กซานเดอร์ก็เลยใช้จุดนี้ในการเริ่มบงการเขา ในตอนนี้เดเนียล เขาเดินทางเข้าใกล้จุดหมายมากแล้วครับ เป็นส่วนลึกของตัวปราสาท แต่ระหว่างที่เขากำลังเดินทางเข้าไป เดเนียลก็มีโอกาสพบกับชายแก่คนหนึ่งที่โดนขังไว้ จากการตรวจสอบหาข้อมูล ตัวเดเนียลก็พบว่าชายแก่คนนี้ เขาเคยเป็นเพื่อนของอเล็กซานเดอร์ครับ ที่ตอนนี้โดนจับขังอยู่ ไม่ใช่ภายในคุกอย่างเดียว แต่ถูกขังภายในร่างกายของคนแก่ด้วย ไปไหนไม่ได้ ต้องคอยช่วยเหลืออเล็กซานเดอร์โดยไม่เต็มใจ ชายแก่คนดังกล่าว เลยขอความช่วยเหลือจากแดเนียลครับ บอกให้ตัวเขาไปหาของมาทำยาตัวหนึ่ง ที่มันจะสามารถช่วยให้เขาเป็นอิสระได้ โดยระหว่างที่แดเนียลทำตามความต้องการนี้ เขาก็ได้ไปพบกับห้องทรมานครับ ที่มันได้เริ่มทำให้ความทรงจำของเขากลับคืนมา เปิดเผยว่าทำไมตัวแดเนียลถึงเลือกที่จะลบความทรงจำตัวเอง ในความทรงจำนั้นอเล็กซานเดอร์ได้บอกถึงสารสกัดไวเทครับ และอ้างว่าเจ้าสารนี้มันสามารถช่วยแดเนียลจากชาโดได้ และเพื่อการนั้นแดเนียลเลยไม่ทำอะไรเลยครับ เขาทำตามที่อเล็กซานเดอร์บอก ช่วยกันทรมานนักโทษหวังให้ตัวเองรอด ทำแม้กระทั่งลักพาตัวคนจากหมู่บ้าน ไม่สนว่าจะอายุเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามลึกๆแล้วตัวแดเนียลเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนไม่ดีครับ เขารู้สึกผิดกับมัน และพอทราบว่าตัวเองโดนหลอกใช้เดเนียลจึงเลือกที่จะดื่มยาทำลายความทรงจำและตั้งเป้าหมายจัดการอเล็กซานเดอร์ เมื่อเราเดินทางลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จุดหนึ่งเดเนียลเนี่ยก็จะถูกฝูง Gatherer โจมตี จับเขาเข้ามาอยู่ในกรงขัง และเขาก็ได้ยินเสียงของอเล็กซานเดอร์ในหัวด้วย บอกขอบคุณตัวแดเนียลที่ช่วยเหลือ และเป็นตัวแดเนียลเองที่คอยล่อชาโดว์ออกไปจากตัวอเล็กซ์ ในจุดนี้มันจะเป็นตอนที่เราสามารถจบเกมได้แล้วนะครับ อเล็กซ์จะบอกให้เรารอความตายอยู่ในกรงนี้ ซึ่งถ้าเราไม่ทำอะไรเลยชาโดว์มันก็จะมาครับ เกมก็จบ แต่ต้องรอ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ แต่ถ้าหนีออกไปได้เดเนียลเขาก็จะกลับไปยังแถบห้องแลบครับ ได้เจอกับชายแก่คนนั้น ถ้าแดเนียลมีของครบ เขาก็สามารถทำยาได้ และสามารถช่วยชายแก่ได้สำเร็จ พากันไปหยุดอเล็กซ์ แต่ถ้าไม่มีของเดเนียลเขาก็จะต้องไปหยุดอเล็กซ์คนเดียว และเมื่อเดินทางลึกเข้าไป เดเนียลก็จะได้พบกับตัวอเล็กซานเดอร์ครับ เขาขอบคุณเดเนียลที่ทำให้ตัวเองสามารถกลับบ้านได้สักที ตรงนี้ถ้าเดเนียลขัดขวางอเล็กซานเดอร์ด้วยการทำลายพิธีกรรม อเล็กซานเดอร์ก็จะโดนจัดการครับ และตัวเดเนียลก็จะรอดจากชาโดว์ได้ หรือถ้าเดเนียลพาชายแก่มาด้วย พิธีกรรมนั้นมันก็จะถูกขัดขวาง อเล็กซานเดอร์จะตาย ส่วนเดเนียลจะถูกดึงไปยังอีกโลกหนึ่ง เป็นโลกต่างมิติ โลกเอเลี่ยน และเขาก็จะได้ยินเสียงของชายแก่นั้น บอกกับเดเนียลว่าตัวเดเนียลจะไม่เป็นอะไร หรือถ้าเดเนียลเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย พิธีกรรมของอเล็กซานเดอร์มันก็จะสำเร็จ แล้วก็พาเขากลับบ้าน ต่อมาภาคสอง บอกเลยว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้ต่อกัน ภาคสองนี้มันจะเป็นช่วงเวลาหลังภาคแรกประมาณ หกสิบ ปีครับ เกี่ยวกับนักอุตสาหกรรมคนหนึ่งชื่อออสวอลด์แมนดัส ตัวเขาเพิ่งกลับมาจากเม็กซิโกครับแล้วก็ล้มป่วย นอนโซมแบบไม่รู้สึกตัว และพบว่าตัวเองฝันเกี่ยวกับเครื่องจักรแบบหนึ่ง พอตื่นขึ้นมาตัวเขาก็พบว่าเวลามันผ่านไปหลายเดือนแล้ว และเริ่มได้ยินเสียงของลูกตัวเอง แมนดัสก็เลยออกตามหาลูกครับ ก่อนจะพบว่าบ้านตัวเองมันสั่น และมีเสียงเครื่องจักรดังออกมาจากด้านล่างราวกับมันมีชีวิต ตัวแมนดัสได้รับข้อความจากทางโทรศัพท์ครับบอกว่าลูกๆของเขาติดอยู่ภายในเครื่องจักรนั้น และการที่เขาจะสามารถช่วยลูกตัวเองได้ แมนดัสจะต้องหาทางซ่อมเครื่องจักรดังกล่าวเท่านั้น ทว่าพอแมนดัสซ่อมเครื่องจักรนั้นสำเร็จ เขาก็พบว่าตัวเองโดนทรยศครับ การซ่อมและการเปิดใช้งานมัน ได้ทำให้ลูกของเขาเสียชีวิต และเครื่องจักรนั้นมันก็ได้เริ่มปล่อยปีศาจหมูออกมาถล่มลอนดอน แมนดัสก็เลยพยายามหาทางหยุดครับ ก่อนพบว่าตัวเองนั่นแหละ คือคนที่สร้างเครื่องจักรนี้ และเสียงที่เขาได้ยิน มันก็คือเสียงตัวเอง เป็นอีกครึ่งหนึ่งของวิญญาณเขาที่มันประสานรวมเข้ากับเครื่องจักร และเป็นเขาเองนั่นแหละที่สังหารลูกๆ โดยเมื่อทราบทุกอย่างแล้ว ตัวเขาก็หาวิธีปิดเครื่องจักรนี้นะครับ ในตอนที่โลกมันเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ พอดี คือมันไม่เกี่ยวกับ Amnesia ภาคแรกเลยนะครับ มันออกแนวเป็นการเสียดสีพวกนายทุนมากกว่าด้วยซ้ำ เก้าสิบแปด ปีต่อมาหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรกนะครับ มันคือ setting ของภาคสาม เกี่ยวกับวิศวกรหญิงคนหนึ่ง อนันตาซี่เทรียนง หรือเทซี่ ที่เครื่องบินของเธอตกระหว่างการสำรวจแอฟริกาครับ ตกลงมายังแถบทะเลทรายอัลจีเรีย เทซี่ได้ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองได้สูญเสียความทรงจำไป เพื่อนๆของเธอรวมถึงสามีหายตัวไป เทซี่จึงต้องออกตามหาครับ จนได้มาพบกับถ้ำโบราณแห่งหนึ่ง ที่นี่เทซี่พบว่ามันมีร่องรอยของการตั้งแคมป์อยู่ครับ พร้อมกับพบกับสัญญาณของสามีเธอที่บ่งบอกว่าทั้งหมดได้เดินทางเข้าไปลึกมากกว่านี้ เทซี่จึงต้องเดินทางลึกเข้าไปภายในถ้ำครับ หวังตามหา แต่ก็ต้องพบกับเรื่องที่มันน่าตกใจมากมาย เรื่องแรกคือเธอท้อง เรื่องที่สองคือสามีเธอตายแล้ว และเรื่องที่สามคือตัวเธอมีสร้อยคอเส้นหนึ่งอยู่ เป็นสร้อยคอที่สามารถเปิดประตูมิติพาเธอไปยังโลกอื่นได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ได้ทราบเรื่องทุกอย่างแล้ว เทซี่เธอก็ได้ออกมาจากถ้ำครับ และออกตามหาคนอื่นต่อ จนมันได้พาเธอมายังป้อมปราการร้างแห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ เทซี่พบว่าตัวเองเคยมาที่แห่งนี้แล้ว และทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ถูกบางสิ่งบางอย่างสังหารไป และตอนนี้มันกำลังตามล่าเธอ โดยเทซี่เธอนั้นสามารถหาทางติดต่อกับโลกภายนอกได้สำเร็จครับ ได้คุยกับผู้รอดชีวิต เขาเป็นหมอคนหนึ่ง เป็นคนที่รอดมาจากเครื่องบินตกเหมือนกัน และเขาบอกให้เธอรีบมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง ทว่าเทซี่ก็เลือกที่จะเดินทางลึกเข้าไปภายในป้อมครับ และพบกับสัตว์ประหลาดที่นั่น รวมถึงได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างที่มันคอยนำทางเธอด้วย เมื่อเทซี่เธอสามารถออกมาจากป้อมได้แล้ว มันก็มีเหตุการณ์ถ้ำถล่มเกิดขึ้นครับ พาเธอไปยังสถานที่ประหลาด จากที่เธอลองตรวจสอบดู เธอก็พบว่าตอนนี้เธออยู่ต่างดาวครับ ภายในสิ่งก่อสร้างแห่งหนึ่งที่สร้างโดยเอเลี่ยนทรงภูมิปัญญา ที่พวกมันสามารถเดินทางไปยังโลกต่างๆได้ พร้อมกับสามารถยืดอายุขัยของตัวเอง ด้วยสิ่งที่มันเรียกว่าไวเท อย่างไรก็ตามณตอนนี้อารยธรรมของพวกมันก็ได้ล่มสลายไปนานแล้ว พร้อมกับได้ปลดปล่อยชาโดออกมา เป็นพลังงานมีชีวิตที่คอยติดตามลูกแก้ว เทซี่ เธอต้องหาทางกลับโลกตัวเองครับโดยการไปยุ่งกับลูกแก้วนั้น เป็นสาเหตุที่ทำให้ชาโดเริ่มไล่ล่าเธอ ซึ่งพอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเทซี่ เธอก็พบว่าเวลามันผ่านไปประมาณ หก เดือนแล้ว แต่ตอนนี้เธอท้องใหญ่ขึ้นมากแล้ว เธอยังพบว่าตัวเองติดอยู่ในสถานที่ที่มันเหมือนกับสุสานใต้ดิน และพบว่ามันมีคนเคยมาตั้งแคมป์ที่นี่แล้ว เป็นชายที่ชื่อเทอร์สตันเฮอร์เบิร์ต เทซี่จึงต้องพยายามหาทางเปิดประตูมิติหวังกลับไปยังโลกของเธอนะครับ แต่ก็ดันถูกขัดขวางซะก่อน และพบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในโลกเอเลี่ยนอีกแล้ว ครั้งนี้เธอมีโอกาสได้พบกับเครื่องมือเครื่องหนึ่งนะที่มันเหมือนกับเครื่องเอ็กซเรย์ เทซี่ก็เลยลองใช้ดู และพบว่าทารกในท้องของเธอ มีอาการเป็นโรคทางพันธุกรรม โดยในตอนที่เธอทราบเรื่องนี้เทซี่ เธอได้รับคำแนะนำครับเป็นเหมือนกับตัวเลือกจากเทพพี่ หรือเทพที่อยู่ภายในดาวดวงนี้ บอกให้เธอใช้ไวเทในการรักษา อย่างไรก็ตามเธอก็ไม่เอานะครับ และหาทางกลับโลกจนได้ ที่นี่เธอรีบมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านทันทีครับก่อนจะพบว่าเพื่อนร่วมงานของเธออีกคนหนึ่งได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว และกวาดล้างทั้งหมู่บ้าน โชคดีที่เทซี่เธอรอดมาได้นะครับด้วยความช่วยเหลือของหมอ คนที่แนะนำให้เธอมาที่นี่ และหลังจากที่รอดมาได้แล้ว ตัวเทซี่ก็ได้ถูกพาตัวไปยังถ้ำครับและทำคลอดทว่าลูกของเธอก็ดันถูกลักพาตัวครับไอ้หมอคนนั้นนั่นแหละ บอกว่าจะพาลูกเทซี่ไปรักษาด้วยไวเท แน่นอนครับเธอไม่ยอม เทซี่ก็จึงตามไปยังอีกโลกหนึ่งก็จะพบว่าเทพีองค์นั้น เสียงที่เธอได้ยินตอนแรก ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทีมผู้รอดชีวิต บอกว่าตัวมันจะช่วยเหลือทีมผู้รอดชีวิต โดยการแลกกับชีวิตของเด็กคนนี้ แต่พอทราบว่าไม่ตกลง เทพก็ได้หลอกให้คนในทีมกินน้ำพุครับ และเปลี่ยนพวกเขาเป็นสัตว์ประหลาดไป ซึ่งเมื่อเทซี่ตามมาแล้ว ตัวเธอก็ได้สังหารหมอคนนั้นไปนะครับ ทั้งยังได้พบกับเทพีองค์นั้นอีก จริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นเหมือนกับเทพีนะครับ มันออกแนวเป็นราชินีมากกว่า โดยตัวราชินีเนี่ยได้มอบตัวเลือกเป็นข้อเสนอให้กับเทซี่อีกครั้ง บอกให้เทซี่มอบลูกของตัวเองให้กับราชินีไป เพื่อที่ลูกของเธอจะได้รับการรักษาจากไวเท และสามารถมีชีวิตต่อไปได้ หรือตัวเทซี่จะปฏิเสธ พาลูกตัวเองไปนั่งรอความตายในโลกมนุษย์ ต่อมาภาคสุดท้ายครับ จะเป็นช่วงเวลาหลังจากภาคแรกประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ปี อยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพอดี ตัวเอกจะเป็นทหารคนหนึ่งชื่ออองลี และสถานที่ที่เขาอยู่มันเป็นบังเกอร์บังเกอร์หนึ่ง ตั้งอยู่แถบแนวรบฝั่งตะวันตก โดยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สมรภูมิแวร์แดงเพิ่งดำเนินมาได้ประมาณ ห้า เดือนเท่านั้นเองครับ และภาคนี้มันจะเป็นภาคแรกด้วยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถยิงใส่สัตว์ประหลาดได้ แต่ตายไหม บอกเลยว่ามันไม่ตาย การยิงมันเป็นแค่การชะลอมันเฉยๆ Amnesia The Bunker เริ่มจากการที่อองลีพยายามหาทางหนีไปตามแนวป้องกันครับหลบพวกทหารเยอรมัน มีช่วงที่เขาโดนพวกเยอรมันโจมตี แต่ก็ได้เพื่อนออกัสตินช่วยเอาไว้ ทั้งสองก็พยายามไปยังจุดนัดพบครับ แต่ก็ได้โดนทหารเยอรมันโจมตีด้วยแก๊สพิษ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันคับขันมากๆครับ อองลีเนี่ยเกือบจะเสียชีวิตแล้ว แต่ก็ได้ออกัสตินช่วยเอาไว้ก่อน ด้วยการมอบหน้ากากกันแก๊สของตัวเองให้ และพาอองลีไปยังที่ปลอดภัย เมื่อรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งอองลีจำไม่ค่อยได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เขาทราบว่าตัวเองกำลังเดินไปตามทาง และมีปืนพกติดตัวอยู่ จนเมื่อเขาเดินทางไปเรื่อยๆครับ อองลีก็พบกับหลุมขนาดใหญ่ มีน้ำนอง ตรงกลางหลุมนั้นเขาเห็นออกัสตินเพื่อนตัวเองกำลังนอนบาดเจ็บอยู่ อองลีจึงได้ลงไปช่วย แล้วก็ให้ออกัสตินดื่มน้ำเป็นการบรรเทา เป็นน้ำจากน้ำพุที่เขาพบที่นั่น พอทั้งคู่พากันขึ้นมา พวกเขาก็โดนทหารเยอรมันโจมตีครับ ก่อนที่ตัวอองลีจะสลบไปจากการหลบการโจมตีของปืนครก และเมื่อรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง อองลีพบว่าตัวเองอยู่ในค่ายครับ บริเวณแผนกปฐมพยาบาล โดยหลังจากตื่นขึ้นมาไม่นาน ตัวอองลีก็พบว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่บังเกอร์แห่งนี้ จากที่มันมีเศษซากชิ้นส่วนกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด อองลีต้องเดินทางไปทั่วที่นี่ครับ และพบกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ตัวเจ้าหน้าที่ได้ยืนยันว่ามันมีสัตว์ประหลาดโจมตีบังเกอร์แห่งนี้ และรีบบอกให้ตัวอองลีหนีไปผ่านการระเบิดประตู จากที่มันมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้ปิดตายประตูดังกล่าวหลังที่พวกเขาหนีไป ก่อนที่เจ้าหน้าที่คนนั้นจะมอบปืนพกให้กับตัวอองลีด้วย เจ้าหน้าที่คนดังกล่าว ได้ขอให้ตัวอองลีปลิดชีพเขาครับ เพื่อที่ตัวเขาจะได้ไม่โดนสัตว์ประหลาดจัดการ ทว่าก่อนที่อองลีจะได้ลงมือ เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ได้โดนสัตว์ประหลาดโจมตีไปซะก่อน ซึ่งนับตั้งแต่นี้อองลีก็ต้องเดินทางหาทางออกจากบังเกอร์แห่งนี้ครับ เขาได้พบกับโน้ตข้อมูลมากมาย และหนึ่งในนั้นคือตัวตนของสัตว์ประหลาด ทุกท่านเดาไม่ผิดครับ แท้จริงแล้วสัตว์ประหลาดตัวนั้น มันคือออกัสตินที่ได้กลายร่างไปจากการดื่มน้ำพุ จนเมื่ออองลีสามารถระเบิดประตูได้ สิ่งที่เขาพบมันควรจะเป็นทางออกใช่ไหมครับ แต่ที่ไหนได้มันคือทางลง ที่จะพาลึกไปยังโบราณสถาน ซึ่งที่แห่งนี้มันจะเป็นที่ที่อองลีได้สู้กับสัตว์ประหลาดตัวนั้นครับ และเขาต้องเลือกว่าจะหาทางจัดการมัน หรือหาทางถ่วงเวลาและรีบหนีไป โดยสุดท้ายแล้ว เมื่ออองลีสามารถหนีออกมาได้นะครับ ถ้าเขาเลือกที่จะปล่อยสัตว์ประหลาดนั้นไป สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันจะออกมาพร้อมกับเขาด้วย ก่อนที่ทางเขาและตัวสัตว์ประหลาดจะได้พบกับทหารเยอรมันที่กรูกันเข้ามา ทั้งหมดนี้เป็นเนื้อเรื่องโดยสรุปของ Amnesia นะครับ ไม่รวม Expansion Justine ถ้าผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้ เพราะส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ได้แต่อ่านเอาอย่างเดียว เพราะงั้นบริบทบางแบบมันอาจจะไม่ตรงกัน แล้วก็อย่างที่เห็นครับ เนื้อเรื่องในแต่ละภาคเนี่ย มันไม่ได้ต่อกันสักทีเดียว แต่มันออกแนวเป็นเรื่องที่มี setting อยู่ในจักรวาลเดียวกันซะมากกว่า พบเจอกับสัตว์ประหลาด วัตถุอะไรที่มันคล้ายกัน โลกต่างมิติโลกเดียวกัน ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ฝากจิ้มเบาๆหนึ่งที และอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วย ใครมีเกมเก่าเกมไหนอยากให้ผมลองทำ จะเกม horror เกมแอคชั่นอะไรก็ได้ เร็วๆนี้ผมคิดว่าอยากจะลองทำอาชูรานะครับ ใครอยากได้อะไร สามารถไปขอได้ใน Discord นะครับ แล้วก็รบกวน ใส่ภาพไว้ด้วย ผมจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผม search หา มันเป็นสิ่งเดียวกับที่คุณขอ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.